Con service molto buono.
Oh.
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทานข้าวนะคะ
E lì davanti a Vinmil ก็หน้าโรงแรมวินมินอ่ะ
มาร้านข้าวต้ม IMF นะคะ
Però cucina bene, eh?
You eat eat no problem eat
Finisce, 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 fermo.
โอ้แสดงว่าป้าชอบมากเลยน่ะ
แฟนป้าชอบกินไอ้หอย นางรม สด
Perché lì che non piccava.
ที่ร้านนั้นมันจะมีไงกองปลาน่ะหอยนางรมสดนะ
อ๋อ
เขาเอามาให้เอาใส่น้ำแข็งมาเลยแกะแล้วก็
เดี๋ยววันหลังวันหลังป้าเดี๋ยววันหลัง
ไปกิน
No,
อืม
ครับ
ora.
เดี๋ยววันหลังป้า
เออ
ป้ากินตามสบายเลยนะทำแบบ
Buono anche questo?
อาหารอร่อยนะคะร้านข้าวต้ม
No.
IMF นะคะเพื่อนๆพี่
Stasera tutto thailandese.
ๆมีหอยจ้อด้วย ผัดผัก กับข้าวน่าอร่อยทั้งนั้นเลย นี่หอยจ้อ อันนี้ส้มตำเหรอป้า
จ้ะ ผัดผักรวม
นี่ผัดผักรวม ปูผัดผงกะหรี่
ผัด กะหรี่ไม่ใช่ กุ้ง
กุ้ง
ผงกะหรี่ทะเลเขาเรียกผงกะหรี่ทะเล
อ๋อ
อันนี้ยำหอยนางรม
อ๋อ มีแต่อร่อยอย่างนั้นเลย คนเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดูสิ คนเยอะเลย ตอนเย็นคนเยอะเลย อาหารเขาอร่อยจริงๆนะคะ ร้านข้าวต้ม IMF นะคะ อยู่ นาเกลือนะคะเพื่อนๆพี่ๆ
Lei fa sempre clip. Madonna. Ah, io penso di mangiare, non me ne frega niente.
Non so, e lei invece anche domani mette
Tutto emozione.
YouTube, YouTube.
Tutto emozione. Ma dai, almeno fai qualcosa.
พี่ยายชอบกินแกงต้ม
Sai che non fare niente è brutto, no?
Ah beh.
Non è come me, io non fa niente, <laughs> dormo.
หอยจ้อนี่มันคือหมูเหรอคะ
ไม่หอยจ้อของทะเล
มันคืออะไรหมูหมูใช่ไหม
อันนี้ของทะเล พวกปู
ปีเนี่ยกูดนะ you want yeah not
Granchio.
Vediamo un po'.
no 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 pork
Non so.
Il granchio questo.
Cos'è?
Granchio, polpa di granchio.
Ah, buono.
Anche che ci.
Stasera mangio tutto qualcosa di nuovo.
Mangi un po' thailandese.
Ma thailandese, sì.
È vero.
Stasera sì.
ป้าแกเอาข้าวอีกไหม
Vuoi ancora riso?
แกเอาข้าวอีกไหม
Adesso aspetta.
พี่ยูวันยูวัน
Oh, sono lì, sono lì.
ยกไปเลย
Calma, calma.
ไม่เป็นไรป้าแก
Andiamo via subito. Buono anche questo.
Buono เขาบอกอร่อยปู หอยจ้อปูมันอร่อยนะ
Poi.
ป้าไปไหนป้าก็สั่งโอ๊ยมันกินง่ายด้วย
ป้าแกเอาไหมน่ะ
วันกระตู
แกเอาข้าวด้วยป้า
เอาข้าวเยอะแกป้าว่าข้าวหมดอ่ะ
โอ้หนูว่าไม่เหลือหรอก
อืม แล้วก็ดูแล้วกินอร่อยกัน
อร่อยอร่อยกับข้าวอร่อย
พอละพอละ กินกับเปล่าๆก็ได้
ใช่ พูดไหม พูดไหม
ตักให้แกอีกหนู เอาไปให้แกเอาไปไว้ตรงหน้าแกนะ
ป้าเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
Eh,
ไอ้หนูไม่กินข้าว อ่ะ
troppo carte, ma.
กินป้ากินเลยเยอะแยะเลย กับข้าว
Con le lacrime agli occhi.
ปลาช่อนตัว
ป้าเอาเลยกับปลาทอดเป็นตัวนี่แหละ
ป้าตัก
Sono irritato in gola, no?
เขา
จริงมั่ง
หัก เขานั่นไง
Sono un po' irritato, veramente.
เขาให้มาอ๋อแล้วหนูไม่ได้กินนี่หว่า
นี่ไงปลานี่ไง
อ๋อนี่ของหนู
นี่ไงนี่ไง
เอามาแล้วเหรอ
จ้ะ
โอเค อร่อยเนาะ
Finito qua.
จ้ะอร่อยอร่อย ก็หนูบอกแล้วไงว่ากับข้าวร้านเนี้ยไม่พลาดอ่ะพี่
ใส่มะขาม
ไอ้ไม่พลาดหรอกป้าเพราะว่าหนูมากินประจำไง
อืม
Eh.
ร้านนั้นน่ะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ร้านที่เราไปกิน ที่ร้านติดกับโลมาน่ะ
อร่อย
ไม่อร่อย
อาหารอิตาเลียนเมื่อวานก็ไม่อร่อยเลยพูดตรงๆเลยนะ
ก็หนูกินได้ไหมอ่ะ
อืม เราก็ไม่ไปแล้วไง
โอ้หนูอยากให้ไปเพราะว่าเออเราคนอิตาลีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไงไปอยากไปคุยกันนั่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราหากินแกงอย่างนี้ดีกว่าอร่อยกว่า เพราะว่าลุงก็กินอาหารไทยได้นี่ก็กินอาหารไทยได้ไม่จำเป็นต้องไปอิตาเลียน
ชอบเนี่ย ชอบ
อาหารอิตาเลียนหนักแล้วหนู
กินจนเบื่อแล้ว
ไปสาดจ้ะ
บางคนเขามาเมืองไทยก็ไม่กินกันนะ
อืม
เขากินอาหารไทยเขาบอก ต้มยำกุ้ง <laughs> เนี่ยปีอันนี้ก็กูดน่ะ
Good.
นั่นก็กูด ที่แรกแก อยากจะให้เป็นไปนั่งอีกร้านหนึ่งร้านนั้นเราไม่เคยเข้าอ่ะที่ผ่านมาตะกี้เนี่ย ใหญ่แล้วก็เปิดใหม่ด้วยเราก็ไม่รู้ว่าอาหารก็เป็นยังไงก็ไม่กล้าเข้า
Come andiamo, Salvatore?
ไม่เยอะไม่เยอะ
Andiamo.
questo che è italiana dai meglio questo
Ma oggi sì.
ป้าพูดกับแกตรงๆอันนี้ดีกว่าอิตาเลียนไม่วางเลยเขาบอกใช่ใช่ใช่
Comunque la lasagna di ieri era speciale.
Quello che fa, lo fa bene.
Solo lasagna basta dai.
Eh,
Però tu vai a mangiare solo lasagna, un piatto così 250 vuoi.
sì.
Eh.
ก็อยากให้รู้จักกันอยากคุยกันอะไรเงี้ยหนูต้องการอย่างนี้ไง
แล้ว ก็ให้รู้จักก็ดีแล้ว
แล้วหนูเป็นคนที่ไม่กินอยู่แล้วอาหารอย่างเงี้ยเมื่อวานเห็นหนูกินไหม
Mm.
ถ้าไม่มีมะม่วงอ่ะเรียบร้อยเลยเมื่อวาน
Mm.
Meglio questo, dai. Assaggi questo. Il succo che buono, sapore. Prendi i gamberi, una, con tutto succo.
Sì. Adesso, adesso.
อืมกูด
Calma.
ตักข้าวให้แกหมดแล้วค่ะแสดงว่าชอบนะ
ไร
Oh.
นี่นี่นี่พี่เฮีย
Eh.
Yes looking นะ looking
No, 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 no.
อย่า looking looking
Ah, looking, looking, sì.
Ma deve dura qua molto
looking for
Eh,
buono.
con le lacrime negli occhi. Con le lacrime negli occhi. Mangiare con gli occhi, con le lacrime negli occhi.
อาหารอร่อยจริงเลย
Alla thailandese proprio.
Sì, perché per loro non è piccante, però per noi è piccante.
พี่ <laughs> เดี๋ยวหนูจะจัดการแกงส้ม
Eh.
ทุกอย่างของโปรดหนูงั้นเลยเนี่ย
Eh.
สไปซี่ไหม
Little bit, little bit, little bit.
<laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพี่พลอยขอทานข้าวก่อนนะคะ